กับโอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร
สวัสดีครับ เช่นเคยครับ พบกับผมโอ๊ตยโสธรนะครับ ท่านก็จะได้ รู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่แต่ละบริษัทเขาทำออกมาใหม่ๆในรอบปีนะครับ ปีนี้นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะบอกว่าแต่ก่อนเอ๊ะเราเคยเห็นชุดเด็ดขาดนะครับ ของตาปีศาจก็คือเป็นชุดอย่างนี้เป็นกล่องเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ปีนี้ใหม่ล่าสุดของเขาทำออกมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชุดเด็ดขาดพลังสามอ่าทำไมต้องเรียกว่าพลังสามแปลว่ายาข้างในเนี้ยต้องมีสามตัวแน่นอนนะครับเท่าที่ดูคร่าวๆเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันว่าอ่ายาใน ในในเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาคุยเรื่องของสารก่อนอ่าเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู นะครับ นี่ของสารสารตัวแรกนะครับ คือสารไตรโคเพอร์นะครับนี่สารไตรโคเพอร์ตัวนี้จะเก่งพวกพืชตระกูลกกนะครับพืชตระกูลกกอ่า หนวดปลาดุกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นสารฟีน็อกซูแลมนะครับอ่าตัวนี้ก็จะได้หญ้าค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกันนะครับ หลายอย่างนะครับ ถือว่าได้หญ้าค่อนข้างจะครบ ส่วนตัวนี้จะเก่งหญ้าใบแหลมนะครับ ตัวนี้นะครับอ่านิวฟอปนะครับ สารไซฮาโลฟอปก็จะเก่งพวกอ่าข้าวนกดอกขาว ตัวนี้ถือว่าเก่งสุดๆนะครับ นี่คือชุดใหม่ล่าสุดนะครับ ของผลิตภัณฑ์ตาปีศาจชุดเด็ดขาดพลังสามปราบหญ้าร้ายตายเกลี้ยงนานะครับ มีทั้งหมดสามตัว ถ้าท่านไปซื้อที่ไหนแล้วแกะออกมาเงี้ยนะไม่เจอสามตัวงี้ ถือว่าไม่ใช่ชุดเด็ดขาดพลังสามของอ่าผลิตภัณฑ์ตาปีศาจนะครับ ตัวนี้ฉีดไปแล้วโอ้โหหญ้าตายดีมากนะครับ ตายดีมากตายดีสุดๆเลย แล้วถามว่าชุดหนึ่งนี่ใช้ได้อยู่ประมาณกี่ไร่ ถ้าเป็นตามแนะนำนะครับของอทางบริษัทแล้วก็ร้านค้าชุดหนึ่งนี่อยู่ที่อยู่ประมาณสัก สามถึงห้าไร่ สามถึงห้าไร่ แล้วทำไมบางท่านอาจจะถามว่าทำไมสามถึงห้าไร่ เพราะว่าหญ้าเนี่ยความแก่ของหญ้ามันไม่เท่ากัน ถ้าเราหว่านไปในข้าวเพิ่งสิบกว่าวันเนี่ยก็ฉีดห้าไร่ได้สบายๆเลย แต่ถ้าเป็นนาหว่านแห้งเหมือนทางภาคกลางภาคอีสานหรือภาคใต้อ่าภาคเหนือนะครับ บางส่วนที่เป็นนาหว่านแห้งนะครับอ่าก็ต้องฉีดอยู่ที่ประมาณสักสามไร่ไม่เกินสี่ไร่ ดูหญ้านะครับ ท่านต้องดูหญ้าให้เป็นดูหญ้าให้ออก ดูว่าหญ้าของท่านแก่หรืออ่อน เพราะว่าการใช้ยาเนี่ยบางทีนะครับอ่าเรื่องของว่ามันจะตายดีไม่ตายดีเราต้องดูอายุหญ้าดูดูหญ้าเราให้ออกนะครับ นี่คือชุดเด็ดขาดพลังสามนะครับ แล้วถามว่าวิธีการผสม อ่ามีหลายคนมากเลยที่สงสัยบางทีมักจะสอบถามกันว่าหนึ่งชุดนะครับ ผสมได้น้ำสองร้อยลิตรไหมนะนะครับอ่าพอได้สองร้อยลิตรท่านก็ไปเอาอะไรนะ เอาเป้ <laughs> ตักน้ำใส่เป้สะพายหลังอย่างนั้นก็ถือว่าไม่ถูกนะครับเพราะว่าเวลาเราตักน้ำมาใส่เป้เราจะฉีดได้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับอาจจะได้ถึง หกเจ็ดไร่ยามันก็จะอ่อน แต่ถ้าท่านลากสายโอเคหนึ่งชุดได้น้ำสองร้อยลิตรไม่มีปัญหาครับหรือบางทีบางคนใช้โดรนนะครับสามไร่นี่บางทีเขาใช้น้ำแค่สิบห้าลิตรไม่เกินยี่สิบลิตรเองนะครับอยู่เท่านั้นหรือว่าอ่าถ้าเป็นบางทีโดรนปล่อยน้ำเยอะๆหน่อยถ้าโดรนปล่อยน้ำเยอะนี่จะตายดีผมฝากเรื่องโดรนนิดนึงนะครับถ้าโดรนไหนที่ปล่อยน้ำอยู่ประมาณสักแปดถึงสิบลิตรต่อไร่เนี่ยนะครับแปดถึงสิบลิตรต่อไร่เนี่ยไม่ว่าหญ้าหรือหนอนจะตายดีที่สุดแล้วนะครับถ้าโดรนท่านไหนจะไปจ้างโดรนมาถูกก็จริงแต่ปล่อยน้ำแค่ห้าลิตรหกลิตรนะครับอย่าได้อย่าได้นั่นเลยให้เขาเพิ่มปริมาณน้ำให้อีกหน่อยมันจะได้โชกๆจะได้เปียกนะครับ ฝากนะครับชุดเด็ดขาดพลังสามใหม่ล่าสุดแล้วก็อย่าลืม ของเก่าได้ใหม่อย่าลืมเก่านะครับชุดเด็ดขาดนะครับ ปราบหญ้าร้ายตายเด็ดขาดในชุดเด็ดขาดเดิมก็ยังมีอยู่แล้วถามว่าสองชุดเนี่ยราคามันแตกต่างกันยังไงชุดเดิมนะครับชุดเด็ดขาดตัวของเราตัวเดิมๆเนี่ยนะครับก็ยังขายราคาเดิมครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับสี่ร้อยห้าสิบบาทหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยราคาเดียวกันนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนชุดเด็ดขาดพลังสามนี่ตัวนี้มันมียาอยู่สามตัวแล้วการตายนี่โอ้โหสุดยอดนะครับชุดนี้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบบาทครับห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับอ่านะครับชุดหนึ่งนะครับตายเสด็จตายเสดวเลยนะครับหญ้าเนี่ยไม่เหลือแน่นอนนะครับ ฝากด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆตราปีศาจนะครับของทางเราจะนำมาคุยให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ หากว่าสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในนาข้าวไม่ว่าจะเป็นอ่าท่านเจอหญ้าใบแหลมเจอหญ้าใบกว้างเจอกกนะครับเจอผือนาเจออะไรต่างๆแต่เราไม่รู้จะใช้ยาตัวไหนเลือกไม่ถูกนะครับโทรมาหาเราครับตามเบอร์โทรข้างล่างที่ให้ไว้นะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผมโอ๊ตยโสธรนะครับยินดีนะครับตอบข้อความแล้วก็ยินดีรับสายทุกท่านนะครับหรือจะเป็น add ไลน์มาก็ได้เบอร์นี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์อยู่แล้วนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก แปด สอง สอง จำให้ขึ้นใจเขียนไว้ข้างฝาบ้าน ฝากด้วยนะครับทีมงานลูกชาวนา Channel โอ๊ตยโสธรและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆตราปีศาจครับสวัสดีครับ
ทำมาหากินทั่วถิ่นแดนไทยปลูกพืชปลูกผักกันไปทำไรไถนาคือเกษตรกรมืออาชีพผู้มุ่งมั่นสร้างสรรค์ขยันทำกิน พัฒนาท้องถิ่น ให้รุดหน้าก้าวไกลเรียนรู้เข้าใจในวิ